แปลว่าสีขาว
White สีขาว
ค่ะ
lie ซึ่งแปลว่าโกหก
ลายนี่ไงคะ white
โกหก ไม่ใช่
ไม่ใช่
lie
LIE ไม่ใช่ LINE นะครับ
ค่ะ
LIE ก็แปลว่าโกหก
ก็คือโกหกสีขาวมันเหมือนการพูดแบบปลอบใจ
ค่ะ
เพื่อให้คนรู้สึกว่า
อ๋อ
เอ้ยเหตุการณ์ที่มันอาจจะมีอะไรไม่ดีแต่เราพูดโกหกไว้เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้น
อย่างเช่น
ค่ะ
ใช่ไหม
อย่างเช่นอย่างเช่น
เศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้มันย่ำแย่แต่ก็จะบอกว่าเศรษฐกิจมันกำลังโอเคนะเพื่อไม่ให้นักลงทุน
นะคะ
อืม
เขาหวาดกลัวใช่
หรือว่า
อืม
ไหมครับ
เพื่อนหนูมาบอกว่าอุ้ยไม่อ้วนหรอกอะไรอย่างงี้ white lie ไหมคะ
คือหมอก็ตอบยากนะกำลังคิดว่า white lie คำว่าตอแหลเนี่ยมันคำเดียวกันหรือเปล่า
มันคือ เออนั่นสิ
นี่นะมันเป็นเส้นบางๆจริงๆนะคะคุณหมอมันแบบ
ใช่ไหม อืม
แต่มันก็มีเยอะในสังคมนะจริงๆมันดีหรือไม่ดีด้วย
อ๋อใช่ใช่
white lie มันมีแล้วดีหรือไม่ดีเออนั่นสิ
ใช่ใช่ไหม
ต้องมาดูกัน
ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ขอพูดเรื่องน้ำมันเยอะเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเนาะเราก็บอกว่าเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะรู้สึกแต่วันนี้เราจะกลับมาเข้าประเด็นของเราก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่ต่อจากประเด็นเมื่อวานก็คือกรณีที่มีน้องนักศึกษานักเรียนนะครับที่พลาดไปเสพยาแล้วก็เกิดกรณีขึ้นมาว่าคุณพ่อเนี่ยก็ออกมาพูดกับสื่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่ายอมรับว่าลูกสาวเนี่ยได้มีการเสพยาจริงๆ
ยอมรับค่ะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ทดลองเสพ
เขาไม่ได้พูดว่าลูกเขาติดยานะ
ค่ะ
การเสพยาเนี่ยมันการใครก็ได้คุณบีอาจจะเคยไปแตะมานิดนึง
อืม
อ
ค่ะ
คุณอุ๋ยอาจจะเคยไปืแตะหมออาจจะเคยไปแตะมาแต่หมอไม่เคยแตะนะ
ม แต่ไม่ได้ติดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่
หมายถึงว่า
ค่ะ
อาจจะแค่ครั้งเดียวในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ไงแต่ทีนี้
ความหมายที่พูด ค่ะ
อืม
เนี่ยคุณพ่อเขาก็พูดไปตามความจริงซึ่งทุกคนก็ค่อนข้างจะโอเค
ค่ะ
เข้าใจชื่นชมแล้วก็พยายามให้กำลังใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับซึ่งทุกคนก็พอจะรู้จักแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะมีตำแหน่งนำหน้าว่าด็อกเตอร์คนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็คิดว่าเก่งมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ไปจบนู่นจบนี่มาเยอะแยะเขาก็พูดนะครับอันนี้เราคัดลอกคำพูดมาก็บอกว่าบางทีผมก็เห็นด้วยนะกับคำว่า
ค่ะ
white lie นะครับ แล้วก็เขาอาจจะใช้คำอันนี้จากเขานะไม่ได้หมอพูดเลย
ค่ะ
ค่ะ
เมิงเข้าใจคำว่าเมิงใช่ไหม
ค่ะ
เมิงจะพูดความจริงทำลายลูกตัวเองเพื่อให้คนดู อะไรนะเพื่อให้คนดูแมน
ค่ะ
หรือยอมตายประชดป่าช้าไปทำอะไรถ้าลูกเมืองทำผิด คิดชั่วไปทำร้ายคนอื่นก็ว่าไปอย่างห้วย
อืมอ
อืมนี่
คือเหมือนกับว่า
ืม
คือคำอย่างนี้เลย
เราไม่ควรจะเอาเรื่องเหล่านี้ออกมาพูดต่อสังคมเพราะว่าลูกก็ไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรมากมาย
อืม
อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าไปฆ่าคนฆ่าอะไรก็ต้องยอมรับความจริง
ืม
อืม
ฟังดูคล้ายๆจะดีเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
โหเป็นไงคะ
ว่าสิ่งที่พูดแบบนี้มัน คุณเข้าใจไหมว่าข่าวถ้าติดตามข่าวเราจะเห็นว่า มันคล้ายๆกับมีคน บางคนพยายามจะปล่อยรูปนี้ออกมาด้วยการไปแบล็กเมลเขา
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อะด้วยการขายประมาณ 50,000 หรือ 100,000 ประมาณ
50,000 บาท
อืม
นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้กับสื่อต่างๆนะซึ่งวันนั้นถ้าเราดูคลิปจากเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
ก็คุณพ่อก็พูดทำนองว่าถ้าเกิด เขาขายแล้วผมรู้ผมก็จะยอมซื้อเพื่อปกป้องลูกแต่เขาไม่มี
อืม
อืม
โอกาสได้ปกป้องลูก
ใช่
ค่ะ
แล้วในที่สุดเนี่ยมันคงต้องหลุดออกมา
ภาพนี้ก็หลุดออก ค่ะ
แล้วเขาก็รู้แล้วแหละว่ามันคงต้องหลุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขต่อไปก็คือว่าไม่ควรจะแก้ตัว
อื
เราควรจะมา
อืม
ม
แก้ไขดีกว่า
ค่ะ
อืมจริงจริง
เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็
คือ
จริง
แก้ไขด้วยการพูดความจริงไปเถอะ
ยอมรับความจริงใช่
ค่ะ
เพราะว่ายังไงเนี่ยเราคิดว่ายังไงทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดได้สังคม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็อาจจะให้โอกาสสังคมจะให้โอกาสไม่ให้โอกาสไม่รู้นะคุณพ่อเขาก็วัดดวงแล้วก็เสี่ยง
ค่ะ
อืมเ
ไป
อื
ถ้า
พราะว่า
ม
เกิดโกหกไปเรื่อยๆมันอาจจะแย่กว่าเดิม
คุณพ่อเนี่ยบอกว่าเห็นมีคำพูดคำพูดหนึ่งของคุณพ่อ
ครับ
ค่ะค่ะ
น้องนะบอกว่าการที่เราโกหกใครก็โกหกได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราโกหกตัวเองไม่ได้คือคุณพ่อก็
ครับ
อืม
ใช
เห็นว่าแบบ
่
มันเป็นเรื่องราวที่มัน
มันเกิดขึ้นมันเกิดจริง
เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ได้พูดคุย
แล้ว
อืม
กับลูกแล้วแล้วก็รู้สึกว่า เขาก็
ต้องบอกความจริงกันดีกว่า
ยอมรับความจริงอ่ะแล้วเป็นคนจริงใจก็ออกมาบอกว่าเออมัน
อืม
อืม
เกิดจริงๆ
เท่านั้นเรื่องก็จบในสังคมไทยนะเท่านั้นเรื่องก็จบจริงๆนะ
คือ ถ้าเกิดแค่นั้นมันก็จบแต่ว่าเรื่อง
แต่มันก็มี <laughs>
คือ
มันไม่แค่นั้น
อีกประเด็นขึ้นมา
คือมันก็มีนะบางคนเนี่ยบอกว่าอุ้ยโกหกโกหกตัวเองไม่ดีหรอกฉันไม่
ค่ะ
ค่ะ
โกหกแต่ฉันขอโกหกคนอื่น
เออ อ้าว
อืม <chuckles>
มันก็มีนะคนประเภทอย่างเงี้ย
<laughs>
ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี้ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีความจริงใจจริงๆเราอยากจะแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
หมอคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการที่เราไม่โกหกตัวเองนะ
ค่ะ
มันก็ดีแล้ว
ใช่
ดีที่สุด
ถูกไหม
ค่ะ
นะ
ใช่พอเราไม่โกหกตัวเองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะไม่โกหกคนอื่น
ค่ะ
นะคะ
นะครับแต่ถ้าเรา
ตอนนี้มันเหมือนค่ะประเด็นมันเปลี่ยนไหมคะคุณหมอ
แต่ถ้า
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ว่ามาสงสารน้องหรือว่าเอ๊ะอะไรแล้วแต่มันโอ้โหกลายเป็นหลาย
ฮะ คือมันจะมี
ค่ะ
ประเด็นไปเลย
คนพยายามโยงว่าเราก็พูดไปบอ
อืม
ค่ะ
กว่าเนี่ยพอมีคนเห็นใจน้องคนนี้ปุ๊บก็
อืม
ค่ะ
จะมีคนบางคนที่เคยมีประวัติเรื่องของการไปเสพยามาก่อน
ค่ะยุ่งเกี่ยวกับ
ค่ะ
ก็เป็นศิลปินบางคนก็ออกมาพูดทำนองเหมือนกับว่าหรือว่าโดนล้อเลียนอะไรประมาณนี้ว่าทำไมไม่เห็นใจเขาบ้าง
ยาเสพติดแบบนี้ค่ะ อืม
อ๋อ
ทำไมจะไปเห็นใจแต่ไอเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋อ
ซึ่งจริงๆหมอก็พูดไปตั้งแต่เมื่อ
อ
คือเข้า
วานนะ
ค่ะ
ขั้นแบบว่าน้อยใจ
น้อยใจหรือเปลา
<laughs> แอบ่งอนหรือเปล่า
คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้งอนมากหรอก
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันมีคน
ค่ะ
มันคือ feeling ป่ะคะ
พยายามที่จะไปโยง
<chuckles> มันเป็นฟีลลิง <chuckles>
มันมีคนที่เอาไปโยงไงมันจะมีที่เห็นใน
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
Facebook นะ
ค่ะ
มันจะมีบางเพจของคนบางคนเนี่ยก็จับเรื่องสองเรื่องนี้มาโยงเข้าด้วยกันก็คือ
อ๋อ
เจ้าตัวเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีน้อยใจหรอกแต่ก็ไป
อืม
ค่ะ
จับเรื่องเข้า
เหมือนกับว่ามัน
ไป
มา
มีบุคคลที่3
ทำให้
4 5นี่แหละมาจับมาโยงเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเป็นงี้ๆๆให้คนมาวิพากษ์
ใช่แล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมา ว่า ทีนี้
อืม
วิจารณ์
ใช่หมอก็เลยไม่อยากให้เกิดกระแสน้อยใจหรือว่าเกิดกระแสความเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่หรือว่ากระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดียเนี่ยไปเข้า
ค่ะ
ค่ะ
ข้างว่าทำไมเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งทำผิดแล้วเราไปให้โอกาสเขาทำไมที
อืม ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ทำผิดเราไม่ให้โอกาสซึ่งหมอคิดว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นภาพชัดเจนว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ทำความผิดจริงๆเราก็ให้โอกาสถ้าถามหมอนะหมอก็ยังห่วงใยคนที่ออกมาน้อยใจหมอก็เป็นห่วงเขาตลอดเวลานะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราก็รู้สึกว่าคนอย่างเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นถือว่าเป็นผู้เสพติดละผู้เสพติดเนี่ย
ค่ะ
อืม
เป็นกลุ่มคนที่น่าสงสารไม่ใช่เป็นกลุ่มคนที่น่าจะมาดูถูกเหยียดหยามหรือทำร้ายแต่คนที่ทำให้มันเสียหายน่ะก็คือคนรอบข้างทั้งหลายของพวกเขานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ
คืออย่างเมื่อวานนี้คุณหมอืแดนบอก
นะ
ม
ว่าการเสพยาเสพติดเนี่ยมันจะมี 2ระดับก็คือคนที่แบบเสพติดเลยต้องใช้ยาเสพ
ครับ ใช่
ตลอดเวลา
ติดทุกวันตลอด
ครับ
อืม
เวลากับคนที่อย่างเงี้ยมาทดลอง
อ
ครับ
หรือว่ามีเพื่อนชืวนก็
ม
ใช่หรือว่าอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดไงเช่นถูก
คือจะต้องดูแลคนละแบบค่ะ
อืม
หลอกให้เสพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้วโดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของการที่รู้เท่าไม่ถึงการบ้าง
อืม ใช่ค่ะพวก
ค่ะ
หรือว่าถูกหลอก
มากลากไป
คือ
อา
อืม
บางทีเราห่วงเรื่องรูปลักษณ์เราคิดว่า
ค่ะโอ๊ยเดี๋ยวเสพแล้วผอมอะไรอย่างงี้
เราอยากผอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วบางคนก็ไป
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าเสพแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ
เปล่งอย่างงี้สิ
อืม
ปัญหา
คะเนี่ยเปล่งค่ะยังไม่ลงเลยค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะคนละเปล่งอันนั้นมีลอลิงอันนี้เปล่ง
<laughs> อันนี้มันเปล่งของจริงไงคือบำรุงดีๆมันก็โอเคใช่ไหม
เปล่ง
ค่ะ
ล่ะเออแต่ทีนี้เรากลับมาที่ประเด็นว่าเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
white lie อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับคือมันก็มีก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องเศรษฐกิจมาแล้วรอบหนึ่งก็โดนด่าไป
ค่ะ
อืม
แล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอบนี้ก็มาพูดอีกละ
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่หมอบอกว่าคือถ้าคนเรา รู้แล้วว่ามันโกหกไม่ไหวแล้วล่ะคือมันอั้นไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราอย่าอั้นดีกว่า
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าอั้นได้ก็อั้นไปเพื่อปกป้องชื่อ
อืม
อืม
เสียง
อ
ค่ะ
ถูกไหมครับเราไม่
ืม
ได้สนับสนุนว่าให้คุณเนี่ยเป็นคนโกหกนะ
ค่ะ
อืม
แต่หมอคิดว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกแต่เป็นเรื่องที่เราไม่พูดต่อสังคมมากกว่า
ค่ะ
อื
เพราะมัน
อืม
ม
เป็นสิทธิ์ของเราอะสมมุติว่าอย่างนี้นะ
ใช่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 
สมมติว่าคุณบีมเป็นทอม
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าคุณบีมมาหลอกสังคมโกหกสังคมว่าตัวเองเป็นผู้หญิง
ค่ะทำเป็นแบบผู้หญิง
อา
อย่างเงี้ยถามว่าจริงๆคุณโกหกหรือเปล่าจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ที่คุณไม่ควรจะต้องมาพูดแต่สมมติว่าถ้าเกิดมีคนมาถ่ายรูปคุณกำลังเดินควงกับสาวอยู่เลยนะ
ค่ะ กับ กำลังแบบโอบ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาถามหรือมาออกอากาศ
กอดจูงมือ
คือแบบว่ารู้คนรู้กันไปแบบครึ่งประเทศแล้วแล้วคุณบีมก็บอกว่าไม่ใช่คืออันเนี้ยโกหก
ค่ะ
อามันต้องมีเหตุ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมมีเหตุและมีผลใน่
ใช
นะคะ
การที่จะบอกหรือไม่บอก
อันนี้ต้องถามพวกดารานักแสดงเขาจะมีวิธีการตอบนะคะ
ใช
ใช่
เรื่องส่
่
แต่นั่นคือเรื่องส่วนตัว
วนตัวอ่ะเรื่องนี้เรื่องส่วนตัวค่ะไม่ขอพูดอะไรอย่างนี้
อืมถ้าจะตอบให้ดี
เป็นสิทธิส่วน
เป็นต้น
กว่านั้นก็คือบอกว่าถึงจะตอบไปยังไงคุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
อ
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะคิดไปแต่
า ค่ะ
ค่ะ
เรื่องกรณีแบบนี้เนี่ยเรื่องการเสพยาเสพติดถ้ามันมีรูปมีภาพชัดเจนแล้วเนี่ย
ค่ะ
บอกคิดว่าโอเคพูดก็พูดไปเถอะเราคิดว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำร้ายใครหรอกเพราะหมอ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนนะที่คิดจะ
อืม
อยากทำร้ายลูก
เอาลูกตัวเองมาประจาน
ใช
ใช่ค่ะ
ไม่มีพ่อ่แม่คนไหนที่อยากจะทำร้ายลูก
อุ๊ยแต่ว่าสมัยนี้ก็มีนะคะ
นะครับ
<laughs> พ่อแม่ที่มาแฉลูก
ไม่รู้พ่อจริงหรือเปล่าไม่รู้พ่อแม่จริง
<laughs> เออกำลัง
อื
หรือเปล่านะพวกนั้นน่ะ
คิดว่าเอ๊ะก็มีบ้างนะ
ม อ
<laughs> ก็มี
แต่ก็มีเหมือนกันนะ
ืม
ค่ะ
ประเภทที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกหรอกเพียงแต่ว่าต้องทำนิดๆหน่อยๆเพื่อ
อืม คือเหมือน ค่ะ
ดัดหลังลูก
อ๋อ
อ๋
ปรามลูก
บางทีไม่มีทางออกแล้วไงคะเหมือนแบบ
อ
ใช่
ใช้ทุกวิธีทางไม่ได้เอาวิธี
อ
วันก่อนื
นี้แหละ
ม
ค่ะ
วันก่อนก็มีนะวันก่อน
ค่ะ
อืม
มีอยู่รายหนึ่งใช่ไหมที่คุณแม่ทนไม่ไหวแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยจูงมือลูกสะใภ้
อ๋
ค่ะ
ขึ้นไปแจ้งความที่โรงพักอันนี้เราก็ถามว่าโห
อ ค่ะ
ถ้าคนมองนะคนมองแบบ ผิวๆมองแบบมองโลกในแง่ลบนะก็จะด่าแม่
ค่ะ
ว่า
อืม
อืม
ทำไมแม่เอาลูกมาประจานทำไมแม่ทำร้ายลูกขนาดนี้แต่
นะคะ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่ากว่าที่แม่จะตัดสินใจที่จะเดินมาแจ้งความเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกเนี่ยหมอก็เชื่อว่าแม่คงหัวใจสลายไปแล้วหลายรอบ
อื ม ค่ะ ต้องสุดๆแล้วล่ะ
ค่ะ
ไม่
ถูกไหมก็คือว่า
งั้นคงไม่ทำอย่างงี้
ลูกคงทำอะไรไว้เยอะนะ
อ
ค่ะ
คงจะแบบตบตีทำร้ายหรือพูดแล้วไม่เชื่อฟังอะไรเงี้ย
ืม เนาะ
แล้ว
นะคะ
บางที
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย
ค่ะ
อืม
หาช่องทางที่จะมาช่วยเหลือแต่หมอก็คงต้องฝากไว้นะสำหรับหลายๆบ้านที่เจอปัญหาแบบนี้
ค่ะ ต้องทำยังไงดีคะ
คือสมมุติว่าอย่างกรณี
ทางออกที่ดีที่สุด
ของคุณพ่อน้องคนนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันอั้นไม่อยู่หมอก็ว่าพูดความจริงไปเถอะการพูดความจริงเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเราก็ยังจริงใจต่อสังคม
ค่ะ ใช่
แล้ว
ค่ะ
ใช่
ลูกเราเป็นคนดังคนมีชื่อเสียงใช่ไหมครับแต่
อืม
ค่ะ
สำหรับหลายๆบ้านนะที่ลูกอาจจะไม่ได้เป็นคนดังมีชื่อเสียงหรือเรื่องราวต่างๆยังไม่หลุดออกมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องคิดก็คือว่าทำอย่างไรจะเอาลูกคุณไปบำบัดรักษาให้เร็วที่สุด
ค่ะ
อ
อย่าปล่อืยไว้แล้วคิดว่าเนี่ย
ม
ธุระไม่ใช่หรือเดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเขาคงจะดีขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วคงไม่ดีขึ้นหรอก
อื ม อืม แก้ที่ปัญหา
คนที่เสพยามันจะแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีหูแว่วประสาทร้อนหวาดระแวงเดี๋ยวจับตัว
แย่ลงเรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ประกันไปทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออค่ะ
อืม
คิดถึงหน่วยงาน ที่เขาจะมาช่วยเหลือเราก่อนดีกว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อืม
ติดต่อไปทางกรมสุขภาพจิตกรมการแพทย์สถาบันธัญรักษ์หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหมอคิดว่าเดี๋ยวนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
search ใน
อินเทอร์เน็ตกู
Google ง่าย
Google ในคอมพิวเตอร์
เกิลต่างๆ
เลย
ได้มีที่ให้คำปรึกษาเยอะแยะเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าปล่อยให้ปัญหามันลุกลามไง
อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ื
เดี๋ยวในเบรกหน้าเนาะ
ม อืม
เอาว่าเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของว่า
ยังคิดตามอยู่
เราจะเลี้ยงลูกอย่างไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้ดีนะเรามีหลัก
เพราะ
อืม
การซึ่งเป็นหลักการที่จิตแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยเอามาแนะนำ
อืม
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
อ๋อ
ง่ายๆเพียงแค่ 4-5 ข้อแค่นั้นเอง
โอ้ง่ายง่ายดี
นะคะ
นะครับ
ค่ะดีค่ะ
ดีไหม
นะคะ
<laughs> นะกลับมานะคะเป็นปัญหาที่หลายๆคนก็อยากรู้รวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะไม่ใช่เรื่องความผอมหรือความขาวนะคะ
งั้นเดี๋ยว
<laughs> เรื่องการเลี้ยงลูกให้ดีละค่ะเพราะอย่าง
ครับ
ค่ะ
ตัวอุ๋ยเองนะคะก็ลูกตอนนี้ก็8เดือนนะคะก็ถ้าเกิดเริ่มปูทางให้ดีๆนะคะแล้วก็บอกคนรอบข้างด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมด้วยนะคะต้องเรียน
ค่ะ
ใช่
เชิญสอนเดี๋ยวนี้เลยแล้วกัน
<laughs>
<laughs> รวม
<laughs> คุณ
คือ
ถึงแม่ๆอีกหลายคนด้วยที่
หมอแดนคะ
มันต้องดูตามวัยด้วยนะอย่างเด็ก
รอฟัง
ค่ะ
เล็กๆเนี้ยหมอคิดว่าเน้นที่เรื่องความรัก
อ
เป็นหลัก
อืม
พือลูกเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะสัก2ขวบ3 ขวบอย่างเงี้ย
ม พูดได้พอเริ่มเดินได้
เริ่มฝึกควบคุมการขับถ่ายได้ดีเนี่ยนั่นเป็นช่วงเวลาที่เราฝึกวินัย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเรา
เหรอ
นี่คือ
ก็จะเป็น
คะ
วินัยแรกของเด็กเหรอคะ
ช่วงเวลาที่สอนใช่
อ๋อต้องดู
อ๋อ
นะ
ที่จากการขับ
อุ้ยบางคนแบบมองข้ามนะ
แต่ถ้า
ถ่าย
ใครสอนได้ก่อนหน้านั้นก็ยิ่งดีเลย
เลิศ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะหมอคิดว่ามันจะคล้ายๆกับเป็นการปลูกฝังเข้าไปในเซลล์
เลิศเลิศ
อืม
สมองอะ
คือ
คุณธรรม
อ๋อ
หลายๆคนบอกว่า
จริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเด็กๆเออเกี่ยวไปหมดเลย
อ๋อจริยธรรมเลยนะเรื่องการขับถ่ายเฉยอุ้ยนึกไม่ถึงเลยนะคุณหมอนึกว่ามันเป็นเรื่องแค่ความสะอาดเฉยๆอะ
<laughs> ไป ลูกๆคะไปดูการขับ
ใช่
อึแล้วลูกอึอย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายของลูกๆไม่แต่จริง
อะไรอย่างเงี้ยคือเรา
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะพูดเป็นข้อๆว่ามันจะมีแบบเราต้องชมต้องอะไรยังไง
อืม
อื
บ้าง
ใช
เมื่อไหร่ที่ลูกขอ่งเราเริ่มฝึกได้เราเริ่มฝึกเลยเนี่ยหมอว่า
ม
ค่ะ
2-3 ขวบเนี่ยก็เริ่มฝึกได้แล้วคือฝึกวินัยได้การฝึกวินัยมันก็จะเป็นช่วงเวลาของการสอนลูกไปด้วยในตัว
ค่ะ อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นะคะมาดูกันดี
ื
ทีนี้
ม
กว่ามีหลักการยังไงบ้างคะ
พอลูกโตขึ้นมาเริ่มคุยรู้เรื่องเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือพูด
ค่ะ
นะถ้าไม่พูดเนี่ยบ้านไหนที่ไม่ค่อยสื่อสารกันเช่นพ่อแม่ก็
อืม
เงียบๆเล่นเน็ต
ทิ้งฝากพี่เลี้ยงไว้ไม่ค่อยสื่อสารอันนี้เด็กก็จะมีปัญหาการพูดที่
อืม ค่ะ
อืม
หมอพูดถึงก็คือว่าเราต้องพูดชี้ถูกชี้ผิดชี้สิ่งที่ลูกควรและไม่ควรท
อื
อืม
ม
ำสมมติว่า
สมมุติจะเอาไปแหย่ปลั๊กไฟมือไปแหย่ปลั๊กไฟ
ลูก เนี่ยตี
อ๋อตีได้ไม่ผิดใช่ไหม
อย่าทำอย่าทำลูกอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
แบบตีให้รู้ว่าตีไม่ได้ตีแบบขวดเจ็บๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไร เราก็ทำได้เขาก็จะได้แบบ
อืม
อ๋อ
ผงะออกมานิดนึง
อืมต้อง
ใช่ไหม
อืม
พูดใช่ไหมไม่ใช่แบบว่า
ครับ
ปล่อยไว้
มันร้อนนะลูกมันไม่ดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะฟังน้ำเสียงก็จับน้ำเสียง
อ๋อพูดไปเลย
ค่ะ
ของเราจับอารมณ์ของเราได้ถูกไหมครับ
อ
ค่ะ
ยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยเราพูดได้เลยว่าอันนี้ไม่เหมาะนะลูกยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ืม ค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเข้าไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไรบ้างอันนี้พ่อแม่ไม่เห็นด้วยลูกไม่ควรทำ
ม
นะคะ
คือพูดกับเขาไปเลยใช่ไหมคะ
อันนี้โอเคใช่เราควรจะต้องสื่อสาร
คือห้ามในสิ่งที่ห้ามแต่สิ่งที่ดีก็ชมด้วยคือต้องพูดทั้ง
ใช่
ทั้ง
อันนี้
บวกและลบ
ดีและไม่ดีค่ะ
คือการพูดก็คือการสื่อสารแบบหนึ่งถูกไหมครับซึ่งหมอก็คิดว่าง่ายที่สุดแล้วก็จำเป็นที่สุด
อ๋อ แม่พูดมากไปเป็นไรปะคะ
นะครับ
<laughs> อันนี้อาจจะไม่มีปัญหาไม่พูดค่ะคุณหมอคะอาจจะมีปัญหา
พูดไปก่อนดี
หมอคุยกับคนหลายๆคนนะบอกว่าวันไหนที่แม่ไม่พูดแล้ววันนั้นเป็นวันที่น่ากลัวที่สุด
ว่า พูดเยอะไป
เพราะมันแสดง
อ๋อ
อืม
ให้เห็นว่าฉันไม่เอาแล้ว
อ
นะฉันตัดหางปล่
ค่ะ
ืม
อยวัดแล้วคุณก็จะหนาว
อืม
อ่าข้อ
ถูก
นะคะ
หนึ่งคือให้พูดให้สื่อสารบอก
ไหมครับ ข้อ 2
ข้อต่อไปค่ะ
ถูกผิด
พูดแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือต้องทำนะครับทำตาม
ค่ะ
อืม
ที่พูด
อื
นะก็คือ
ม
ให้ทำตามที่บอกลูกไว้
อ่
อืม
และที่สำคัญคือเราเองก็ต้องทำเป็นแบบอย่าง
า
อ๋
ด้วย
โ
อไม่ใช่บอกว่า
เช่น
อ้
ห้ามลูกนู่นนี่แต่ตัวเองไปทำเองอย่างนี้ไม่
แต่แม่ทำเอง
สมมุติว่าบอกว่าลูกอย่าทำอันนี้นะทำอันนี้แม่จะตัดเงินค่าขนม
ได้
อ่า
ค่ะ
แล้วคุณตัดไหมล่ะถ้าคุณไม่ตัดเขาก็รู้สึกว่า
อ๋
อ๋อ
เขาไม่ได้ถูกการลงโทษไง
อ๋อคือคำพูด
อ
ใช่ไหม
ก็ต้องมีแบบ
คำไหนคำนั้นใช่ไหม
ใช่คำไหนคำนั้นด้วยทำตามคำพูดได้ด้วย
ใช่ เคยมีนะเคยมีบางบ้านนะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันตีนะเดี๋ยวฉันตีนะแกพูดอย่างเงี้ยมา8
อืม
ปี
ยังไม่เคยตีสัก
ไม่ตีสักที
ไม่ตี
แอะ
อ๋อบางทีเขามีอ่าเป็นไงคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ลูกก็เป็นยังไง เละมาก
อืม
หรอ
เละเทะเป็นเด็กที่ไม่มีระเบียบวินัย
ค่ะ
เขาก็ไม่กลัวใช่ไหมเสีย
คือ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ลูกเริ่มโตแล้วทุกคนทำไงรู้ไหมครับ
บางคนอะค่ะค่ะ
พอลูกเสียคนทิ้งมัน
อืม
อุ้ย
หมอเลยบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นครอบครัวที่ใจร้ายมากเลยอะคือ
ยิ่งแย่เลย
ค่ะ
เด็กก็คือเด็กแต่เราก็ไม่ช่วยเหลือเขา
อืม อืม
นะแล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ไม่น่ารักของสังคมเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่สังคมรังเกียจเพื่อนก็รังเกียจ
อืม ค่ะ
โอ้โหยิ่งแย่เลยอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับนี่พ่อแม่รังแกฉันชัด
จริงจริง
นะ
ๆใช่
จริงจริง
คะ
ไหมครับ
อ่าข้อต่อ
อ
ข้อ
ไปค่ะ
ืม
3พูดแล้วทำแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือสม่ำเสมอ
อ
อืม
นะครับ
ืม
คือพูดเหมือนเดิมให้ทำเหมือนเดิมไม่กลับไปกลับมา
อื
ให้ลูกสับสน
ม อ
ค่ะ
ื
แบบบางทีก็ห้ามบางทีก็ไม่ห้ามอย่างนี้ไม่
ม
บางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้นะพอถึงเวลาก็ไปทำอีกแบบหนึ่งมันก็จะมีนะพ่อแม่บาง
ได้ ค่ะ อืม
อื
คนที่
ม
สติสตังไม่ค่อยดีสมาธิไม่ค่อยดี
<laughs>
สอน
<laughs> เบอร์
ลืมไปว่าพูด
อย่างทำ
เบอร์เออเออ
อะไร
อย่าง
ว่าพูดไปแล้วเหรอจ๊ะแม่
อืม
เอายกตัวอย่างง่ายๆเรื่อง
จำไม่ได้
ยังไงดีคะ
อะไรนะเช่นบอกว่า
ค่ะ
แกอย่าริมีความรักในวัยเรียน
อ่
ค่ะ
นะจะทำตัวเป็นคนใจแตก
า อ่
ค่ะ
แต่ขอโทษนะคุณพ่อมีเมียน้อยเต็มเลย
า อ
อ๋
อย่างเงี้ย
ื
อย่างเงี้ยเห็นไหมเด็กก็งงเด็กมันก็เราเคยได้ยินไหมเด็กมันก็จะพูดนะหลายๆคนเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ จะเกิดการเถียงในใจ
ค่ะ
หมอเคยได้ยินคนไข้พูดเลย
ยังไงคะ
อืม
ทำไมพ่อทำได้ทำไม
แล้วทำไม
อ้าว
ผมจะทำไม่ได้
ผมธรรมดา
โอ้โหงี้เสร็จเลยอะแล้วผู้ใหญ่จุกไหมคะอย่างนี้
ใช่ไหมครับนี่คือ
ไม่แต่ว่าบีมเคยนะ
<laughs> แต่บางคน
นี่ไม่จุกนะคุณ
แล้วก็
ค่ะ
พ่อบางคนไม่จุก
เถียงเถียงไป ไหมเรื่องของผู้ใหญ่
ว่า เรื่องของผู้ใหญ่แกอย่ามายุ่งตบตีลูก
อ่า
ไม่แต่
อีก
เป็นปัญหา
ว่าตอนที่สมัยคุณพ่อบีมสูบบุหรี่เยอะๆอย่างเงี้ยเรา
ใช่ไหมนี่แหละ
ค่ะ
อยากให้พ่อห้ามบอกว่าถ้าพ่อไม่เลิกนะหนูจะสูบละ
เออ
เออแต่ว่าก็ทำไม่ได้
ย้อนกลับ
<laughs> ทำตามคำพูดไม่ได้
<laughs> คุณพ่อก็ไม่เลิกใช่ไหม
พ่อก็ไม่เลิกแต่ว่า
สม่ำเสมอเออ
คือ
ก็น้อยลง
คำไหนคำนั้น
อย่างเงี้ยคือบางทีเราก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้
ค่ะ
มึง
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ถึงแม้จะ เขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำก็ต้องกั้นใจ
อืม
อืม
ทำเพื่อลูกใช่ไหมคะณขณะหนึ่งอาจจะไม่ต้องมาทำให้เห็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมใช่ ก็อย่างแม้กระทั่งเรื่องสูบบุหรี่นะบอกว่า
ค่ะ
เออ
เห็นหลายบ้านก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนะบอกว่าเนี่ยพอมีลูกปุ๊บแบบหักดิบเลยนะ
ค่ะ อืม
ทันที
หักดิบเพื่อแบบว่าให้สุขภาพูลูกดีขึ้นในขณะเดียวกัน
รักล ก ค่ะ
อืม
สุขภาพตัวเองก็ดีขึ้นไง
อืม
อืมจริงจริง
ใช่ไหมอันเนี้ยแต่มันทรมานไหมมันทรมานแต่บางคนเนี่ยด้วยความรักลูกมากก็แบบสู้
ค่ะ
เพื่อลูก
ตายนะ
ค่ะ
อันนี้ก็บอกก็ต้องชื่นชมไป
นะคะ
นะครับ
นะคะอ่ะต่อมา
ข้อต่อไปข้อ4ก็คือสรุปบทเรียนนะครับสิ่งที่ได้ทำสิ่งที่ได้พูดได้ทำ
ค่ะ
ลูกก็จะได้รู้ว่ามันตรงกันไหม
อ
ใช่ไหมื
ม
อืม
คือเราสอนเราอะไรอย่างเงี้ยเราทำฝึกปฏิบัติบ่อยๆวันหลังๆสมมติว่าผ่านไปสักเดือนนึง
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปสัก2เดือนเราก็มาสรุปกันว่าวันนั้นเราทำอะไรบ้าง
อืม
วันนี้เราทำอะไรบ้างวันนั้นลูกทำถูกไม่ถูกยังไงเนี่ย
อืม
ค่ะ
บางครั้งการพูด
พูดในอารมณ์ปกติสนุกสนาน
ใช่บางทีการพูดกันตอนช่วงที่เขามีอารมณ์หรือเขารู้สึกอึดอัดขัดใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์
อื
อืม
แต่พอเขาอารมณ์เย็นๆเรา
ม
ตอนที่มีสติอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาคุยกันวันนั้นแม่สังเกตเห็นนะว่าลูกอะอารมณ์ไม่ดีแม่ลูกไม่พอใจเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม
วันนี้เรามาคุยกันอีกทีดีกว่าวันนั้นแม่ก็ไม่อยากจะไปขัดใจเดี๋ยวทำให้ลูกยิ่งอารมณ์เสียมากขึ้น
ค่ะ อืม
วันนี้แม่ก็จะมาคุยว่าลูกเนี่ยวันนั้นลูกรู้สึกยังไงลูกคิดยังไงลูกเห็นืด้วย
อ ม
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยยังไงถ้าลูกเริ่มมีอารมณ์ขึ้นมาอีกเราก็จะหยุดแล้ววันหลังเรา
หยุด
อืม
ค่อยกลับมาคุยใหม่
นะคะเพราะการที่แบบทะเลาะแรงใส่กันมันไม่มีอะไรดี
ใช่
อืม
ใช่เราเลยบอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามแล้วความ
ค่ะ
ศิลปะจริงๆ
อดทน ค่อนข้างสูงมาก
เนาะ
จริงค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง
ค่ะ
โอ้ดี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 
ต่อไป พอลูกทำดีๆแล้วเมื่อกี้คุณอุ๋ยคุณบีมพูดไปแล้วว่าเราต้องให้คำชม
ค่ะ
กับ
อืม
อืม
ความดีที่เขาทำความดีก็จะได้คงอยู่ต่อไป
นะคะ
อ
อืม
ถูกไหมครับให้รางวัลกันบ้างเนาะก็คือเป็น
ืม ค่ะ
positive เขาเรียกว่า positive reinforcement คือให้รางวัลในเชิงบวก
อืม
อ่
ค่ะ
นะพ่อแม่บางคนนี่ไม่เคยชมไม่เคยให้
า
ค่ะ
รางวัลในเชิงบวกเลย
กลัวเหลิงบางทีเขา
ไม่
เอาแต่ว่า
มีกลัวเหลิง
ลูกทำผิดอะไรก็ตำหนิอย่างเดียว
ค่ะ
คือจ้องแต่เรื่องแย่ๆใช่ไหม
ใช่ไหม คุณอย่าไปกลัวเรื่องความเหลิงเลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับจะไม่
จริงๆเหลิงนี่มันมีจริงในโลกไหมคะบาง
มันก็
ก็มันก็มี
คนก็
มีนะ
นะ
หรอ
บางบ้านเนี่ย
แบบเอะอะอะไรก็ชม
ลูกเริ่มหยิบช้อน
ดีจังเลยอะไร
ค่ะ
ได้ตัก
เงี้ยค่ะ
ปึ้ ม
ข้าวได้โอ้โหมาจัดงานเลี้ยงฉลองทั้งบ้าน
เก่งมากเลยลูก อันนี้ก็เกินไป
ความพอดีใช่ไหมเอาความพอด
เยอะไปเนาะ
ไม่แต่
ี
เยอะไป
จากอันนี้คือประสบการณ์ตรงอย่างที่บ้านอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชมกันอะแบบไม่ค่อยแบบ
ค่ะ อ
อืม
เออืลูกดีอย่างงู้นอย่างงี้เราก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยดีหรือเปล่าแต่ว่า
ม เราไม่ดีหรือเปล่า
อืม
พอมาทราบอีกทีก็คือว่า
ไปชมกับคนอื่นใช่ไหม
พ่อเนี่ยเอาไปโอ้ใช่เราก็แบบ
อย่างนี้ก็มีแล้วจริงๆควรจะชมกับคนอื่นหรือควรจะชมต่อหน้าหรือ
อืม จริงๆ
แล้ว
ยังไงดีคะยังไงดี
แล้วชมลูกบ้างก็ได้นะ
แล้วอะไรมันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าการที่เรา
เนาะ
เออ
ชมกันต่อหน้า
ต่อหน้า
ค
เลยใช่ไหม
ใช่ไหม่
ะ
แต่ถ้าเราตำหนิเราแอบไปคุยกันก็ได้เช่น
อ๋อ
อืม
มันมีหลายบ้านเนี่ยชอบเป็นอย่างนี้นะ
ยังไงคะ
เวลาชมไปชมให้คนอื่นฟังไม่ชมต่อหน้าแต่เวลาตำหนิมันตำหนิต่อหน้าทุกคน
ค่ะ ค่ะ
โอ
ตำหนิต่อหน้า
้
ใช่ไหม
เราและคนอื่นทั่วๆไปอย่าง
แล้วก็อายด้วย
ใช่แล้วมันจะรู้สึกยังไงอะ
เงี้ยเนาะค่ะ อื
ใช่ไหม
ใช่ไหมเราก็อับอายจริงๆถ้าเราจะตำหนิลูกนะบางทีเราชมลูกก่อนแต่ส่วนที่ไม่ดีของลูกเนี่ยเราไปเปิดห้องคุยกันสองคน
ม ค่ะ
อืม
ลูกคนนะลูกทางนี้ไม่ถูกนะแต่
อืม
อย่างนั้น
ว่าลักษณะแบบนี้คือมาตำหนิต่อหน้าคนอื่นเนี่ยมันจะเข้าข่ายการประจานลูก
อ
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เกิดการประจานลูกลูกก็มีปมด้อยแล้วสิ่งที่ลูกจะคิดต่อไปก็คือว่าเขาจะรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขา
ืม
อื
อื
ใช่ไหมครับ
ม
ม
นะคะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องระวังเหมือนกันแล้วหมอคิดว่าหลายๆคนคงอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเองประจานลูกแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยลูก
ค่ะ
แต่พอทำแล้วเนี่ยเราลืมคิดไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกยังไงนะอันนี้
อ
อืม
เป็นจุดืที่ต้องระวังนะ
ม จริงจริง
นะคะ
เป็นจุดที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เรามาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายก็ยังคงเป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
การให้อภัย
อืม
และให้โอกาสหาทางปฏิบัติใหม่
อืม
ถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่เคยพูดไว้ตกลงไว้ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมครับ
จริงจริงต้องให้
ก็ต้องให้โอกาสด้วยนะ
นะ เหมือนกรณีที่เราพูดวันนี้เลยว่า
ค่ะ
อืม
ลูกทำผิดพลาดได้สี่เท้ายังรู้พลาด
ค่ะ
นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้เราต้องให้โอกาสเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่
แต่ว่าถ้าให้โอกาสครั้งที่1ก็แล้วครั้งที่
ค่ะ
เออ
2ก็แล้วครั้งที่3ก็แล้วหลายๆครอบครัวที่หมอให้คำปรึกษานะหมอบอกว่าคุณอดทนแล้วก็ใจเย็นๆแล้วเราจะถามเสมอว่าตอนนี้คุณรู้ไหมว่าลูกคุณอายุเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าลูกผมตอนนี้เหรอ16
อืม
17
ค่ะ
คุณอดทนอีกสัก2ปีนะ รอให้เลย 18หรือว่าเลย20ไปเนี่ยเขาจะเข้าสู่ภาวะของการบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
และเมื่อนั้นเราถือว่าคุณเป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้ววันนั้นคุณต้องเรียนรู้การรับผิดชอบตัวเอง
อ
อ
นะครับ
ืม
ื
แล้วถ้าคุณยังคอยตามช่วยเหลือนะเราเจอหลายๆบ้านตามช่วยเหลือลูกตลอดเวลาเคยเจอนะลูกอายุ40กว่า
ม ค่ะ เจอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเหรอคะ40เหรอ
ค่ะ แล้วยังไงคะ
ลูก40 กว่า
แล้วเขายังช่วยอยู่
ไม่เคยรับผิดชอบครอบครัวเลยมีลูกก็เอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงเอาเสื้อผ้าไปให้พ่อแม่ซักตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
อืม
เอาแต่เที่ยวกินเหล้า
ค่ะ
อย่างนี้ตลอดเวลานะหมอคิดว่าอย่าง
โอ้ ยเหรอ
ตายแล้ว
นี้นะเละใช่ไหมบ้านมันอยู่ไม่ได้
อืมใช่
อืม
แล้วคุณสปอยลูกขนาดนี้เนี่ยลูกมีปัญหาแน่นอน
แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องไม่อยู่ถูกไหมคะ
แน่นอน
ใช่แล้วหมอเลยบอกว่าถ้าคุณสามารถทำให้ลูกประคับประคองลูกคอยช่วยเหลือลูกจนกระทั่งลูกอายุ40กว่าแล้วเนี่ยนะมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมบ้านคุณได้คุณไม่สามารถที่จะทำให้ลูกเนี่ยมีความเข้ม
เออแล้วก็จะ อืม
อืม
แข็งที่ยืนหยัดด้วยตัวเองได้คุณจะต้องทุกข์ตลอดชีวิต
อ
อืม
นะถ้าพ่อแม่คนไหนนะบอกว่าอ่ะโอเค
ื ม
20 ก็ยังยากสำหรับคนสมัยนี้
ค่ะ
ขอ 25 แล้วกัน
อืม
25 นี่วัยเบญจเพสแล้ว เพราะฉะนั้น
นะคะ
25 หลัง 25 แล้วคุณยังเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ปล่อยไปเลย
อืมให้เขาไป
อืม
นะครับ
เรียนรู้โลก
คือบางทีต้องแบบเหมือนต้อง
นะ
ตัดนะกั้นใจด้วยนะ
ตัดใจกลั้นใจนิดหนึ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่ไงก็เป็นห่วงลูกอะเนาะ
กลั้นใจ บางคนเนี่ยปรากฏว่าตัดใจได้
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยลูกออกไปพอปล่อยไปแล้วเนี่ยลูกมันเริ่มคิดได้
อืม
อืม
แล้วมันก็อาจจะกลับมาดีแต่เมื่อไหร่ที่คุณประคองเข้าไปเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่าคุณก็ทำให้เขาเหมือนเป็นไข่
อืม
ในหิน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เวลามีอะไรกระทบกระเทือนมันต้องแตกอยู่แล้วละวันหนึ่ง
ใช่
นะ
แต่ดูเหมือนว่าจะปกป้องได้แต่ก็ไม่ดี
ค่ะใช่ เนา
คือการที่หลาย
นะครับ
ะ
ๆคนคิดว่าการเลี้ยงลูกแบบเนี้ยเหมือนปกป้องคอยดูแลเหมือนไข่ในหินน่ะ
ครับ
อาจจะเป็น
เป็นการแบบ ให้ความรักที่ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วเป็นการทำร้ายลูกใช่ไหมคะ
ทางอ้อมเนาะอ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกืรณีที่เราคุยกันนี้หมอถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือว่า
ม โอ้ดีมากเลยค่ะ
ธีมที่คุณพ่อของน้องดาราคนนี้ทำเนี่ยหมอก็ยังยืนยันว่าขอชื่นชม
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นการเอารูปมาประจานแต่สำหรับหมอมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะหมอ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราซื่อสัตย์ต่อสังคมนั่นคือคุณพ่อเนี่ยได้ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมส่วนลูกจะคิดได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของลูกแล้วล่ะ
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกคิดได้
อืม ค่ะ
แล้วลูกได้บทเรียนตรงนี้ไปหมอคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่มีค่าที่สุด
ค่ะ
แล้วสิ่งที่พลาดไปก็ขอให้มันผ่านไป
อือฮึ
แล้วเริ่มต้นกันใหม่แล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ลูกก็ จะมองว่าคุณพ่อได้ซื้อใจลูกไปแล้วนะ
อืม
ค่ะ
แล้วคุณพ่อยอมอายคุณพ่อยอมเจ็บปวดที่
จริงๆค่ะ
ค่ะ
มีใครหลายคนนะมาทั้งด่าทั้งว่าหรือมี
ค่ะ
อืม
ใครหลายคนมาจ้องถ่ายรูปลูกฉันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเจ็บปวดนะแต่เราก็
ค่ะ
นะคะ
ต้องฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้แล้วน้องๆวัยรุ่นหลายคนที่ชมรายการของเราหมอก็ฝากนะครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจอบทเรียนแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้เกิดกับตัวเราเองก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แค่ขอให้ดูจากวันนี้ที่เกิดขึ้น
ดูเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วไปจัดการกับตัวเองว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะคะ
นะครับแล้วชีวิตคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยยาเสพติดเนี่ยขึ้นชื่อว่ายาเสพติดคือเสพแล้วติด
ค่ะ
เพียงครั้งเดียวก็ติดได้เพราะว่ายาเสพติดมันเข้าไปบันทึกอยู่ในเซลล์สมองของคุณ
ค่ะ
อื
เข้าไปแล้วเอาออกยากไม่เหมือนปุ่ม
ม
delete ของคอมพิวเตอร์อันนั้นจำไว้ให้แม่นนะใครที่กำลังหลงระเริงอยู่
อืม ค่ะ
ก็พึงระวังนะครับ
ค่ะ
แล้วโอกาสก็จะไม่ได้มีให้กับเราบ่อยครั้งนักหรอก
นะ
ใช่
นะครับ
คะ
ค่ะจริงๆค่ะอืม
นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นทั้งพ่อแม่แล้วก็
ครับ
เป็นคุณลูก
สำหรับน้องๆเยาวชนเองก็ตามนะคะ
ใช่ค่ะ